อายุ 30 ควรมีเงินเก็บเท่าไหร่ เชื่อไหมตอน 30 อ่ะผมไม่มีเงินเก็บเลยแล้วก็เป็นหนี้หลัก 10 ล้านด้วย มีน้องคนหนึงครับเขาสงสัยว่าเอ๊ะเขาควรจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่ดี ถึงจะเหมาะสมแล้วก็จะปลอดภัยกับชีวิตเขาจริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นการวางแผนเกษียณมากกว่านะเพราะว่า 30 คุณน่ะยังมีแรงทำงานอยู่ใช่ป่ะสิ่งที่สำคัญสำหรับคนที่มีแรงทำงานน่ะคือวางแผนไว้ตอนแก่ตอนที่คุณไม่มีแรงทำงานไว้มากกว่า ประเด็นของผมที่คิดว่าคนวัย 30 ควรจะต้องโฟกัส คือเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนที่ทำให้คุณสามารถได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ แล้วก็คุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการลงทุนนั้นๆ มากพอ และคุณสามารถที่จะลงทุนแบบเนี้ยได้ไปตลอดชีวิตพอยิ่งคุณอายุมากขึ้น คุณลงทุนได้ดีขึ้น คุณทำงานได้มากขึ้น คุณสามารถแบ่งเงินมาลงทุนได้มากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณก็จะสามารถทำงานได้น้อยลง เพราะว่าคุณมีเงินเพิ่มเติมจากการลงทุนที่มากขึ้น มันต้องรักษา balance กัน ในวันที่คุณเงินน้อยคุณต้องใช้แรงเยอะถูกไหมแต่วันที่คุณเริ่มเงินเยอะคุณจะใช้แรงน้อยลงเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่ผมว่าคุณควรจะต้องโฟกัสเรื่องการลงทุนมากๆ คนสนใจที่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับผมมีเรียนฟรีอยู่ไปที่หน้าแรกมันมีทางไป